คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผมอาจจะมีเสียงฝนบ้างนะครับฝนตกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องแอดก็กราบขอโทษขออภัยอาจจะมีเสียงฝนสอดแทรกมา ก็มารอรับชมเลขธูปไปพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาหรือว่า คาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพจิตติวิชาจารณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเตนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมี หลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดก็ของดใช้เสียงให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมแอดก็จะขออนุญาตเอาเลขธูปหันมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี พี่น้องจะไม่เห็นตัวเลขนะครับผมแอดจะก็ขอขยับ เลขธูปให้ ซี พี่น้องได้ชมชัดๆนะครับผม ครับเลขธูปก็หันไปเนาะได้พี่น้องเห็นไม่ชัด ครับ ตามนี้นะครับผมสำหรับ เลขธูปนะครับผมบารมี เหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็สุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันอาทิตย์ ที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ